แนะนำมีดสไลด์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบกว้าง หกจุดห้า เซนติเมตร หนึ่งคม มีดไซส์นี้สั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คมเลยนะคะ ทำจากงานไม้สักเนื้อแห้งน้ำหนักเบา สามารถถือสไลด์กล้วยลงกระทะได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวสองคม ราคามีดสไลด์ร้านเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาเริ่มต้นนะ ตัวนี้สองคมค่ะ น้ำหนักเบา อย่างตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กรัม งานจะทำจากงานสแตนเลสแท้ รับประกันความคมไม่เป็นสนิม ถอดลับคมและปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้สามคมค่ะ ตัวนี้รีวิวเยอะมาก ลูกค้าสามารถถือฝานกล้วยลงกระทะได้เลย อย่างตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ สามคม ตัวต่อมาจะเป็นสี่คม เวลาเราวางใบมีดนะคะ เราจะวางใบมีดถี่ๆติดๆกันเลย เวลาสไลด์ไม่ต้องกลัวสะดุด สไลด์ลื่นปื๊ดไม่สะดุดมือแน่นอน ตัวนี้สี่คมค่ะ ความยาวทั้งตัวไม้ก็จะขึ้นอยู่กับ จำนวนของใบสแตนเลส ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าชอบเอาไปสไลด์กล้วยฉาบลงกระทะ เพราะว่ามันมากคมมันจะทำให้งานเสร็จเร็ว ไม่ต้องทนร้อนนานอยู่หน้าเตานะคะ ตัวนี้ห้าคมยิ่งมากใบมันก็จะทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้น โอเค มีดสไลด์เรานะคะ จะส่งจากสุโขทัยทำเองขายเองค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ